สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า One Piece เรื่องราวของยุคทองของโจรสลัด ที่พวกเขาแต่ละคนนั้น ต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการออกค้นหาสมบัติในตำนานที่เรียกกันว่า One Piece เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องราวของโลกที่เต็มไปด้วยปริศนาและภัยอันตรายทุกรูปแบบ อีกทั้งมันก็ยังมีเกาะนับร้อยที่กระจายไปทั่วท้องทะเลอันกว้างใหญ่ และผืนทะเลอันกว้างใหญ่นี้ เหล่ากลุ่มคนต่างๆ ต่างก็ตั้งกฎของตัวเองขึ้นมา และทั้งหมดที่เล่ามานั้น มันก็คือโลกของโจรสลัด เรื่องราวเกิดขึ้นที่เล้าทาว ซึ่งในตอนนั้นกองทัพเรือที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลโลก พวกเขาต่างก็ได้จับกุมตัว ราชาโจรสลัดผู้ก้องโลกที่ชื่อว่าโกโลเจอร์ พร้อมกับนำตัวมาที่ลานกว้าง เพื่อมารับโทษประหาร เพื่อประชาชนทุกคนนั้นต่างก็ได้ดูเป็นเยี่ยงอย่าง เพื่อหวังไม่ให้ใครหน้าไหนกล้าเดินตามรอยเท้าของกัปตันโรเจอร์ แต่ทว่าก่อนที่กัปตันโรเจอร์จะได้รับโทษประหารนั้น เขาก็ได้พูดบอกกับประชาชนทุกคนที่รอฟังจากปากของเขา พร้อมกับพูดบอกกับทุกคนในที่นี้ไป ว่าสมบัติอันล้ำค่าทุกอย่างที่หาเจอ ฉันก็ได้เอาไปเก็บซ่อนเอาไว้ในผืนทะเลอันกว้างใหญ่ และฉันก็อยากให้ทุกคนนั้นออกตามหามัน ซึ่งก็แน่นอนล่ะ ทันทีที่เขาพูดจบ โลกใบเดิมของพวกโจรสลัด มันก็ได้เปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปตลอดกาล เพราะยุคใหม่นี้ทุกคนจากทุกน่านน้ำต่างก็ออกตามล่าสมบัติที่ซ่อนเอาไว้ของราชาโจรสลัด และพากันตามไปที่ปัจจุบัน ซึ่งหนึ่งในโจรสลัดรุ่นใหม่ที่มีความฝันอยากจะกลายเป็นราชาโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ และเด็กหนุ่มไฟแรงคนนี้ เขาก็คือมังกี้ดีลูฟี่ และการที่เขาจะกลายเป็นราชาโจรสลัดได้นั้น อย่างแรกเขาก็ต้องหาลูกเรือคนแรกให้ได้สักก่อน และในที่สุดการเดินทางลูฟี่มันก็ได้เริ่มต้นขึ้น และหลังที่เขาทำการสละเรือเล็ก ก่อนที่มุดตัวลงไปอยู่ในถังโอ๊กและลอยเท้งเต้งอยู่กลางทะเล จนมาเจอกับเรือของจอมโจรอันวีดา ที่เธอนั้นก็มีค่าหัวนำจับสูงถึง ห้า ล้านเบลี และหลังที่เขาสามารถขึ้นเรืออัลวิดามาได้ เขาก็ได้เจอกับหนุ่มแว่นที่ชื่อว่าโคบี้ ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะได้พูดคุยกัน และลูฟี่ก็เลยพูดแนะนำตัวให้กับโคบี้ได้รู้ว่าสักวันหนึ่งเขาก็จะกลายเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งพอได้ยินแบบนี้โคบี้เขาก็เลยพูดตอบกลับลูฟี่ไป ว่าตั้งแต่ตัวของเขาจำความได้ชีวิตของเขาก็ไม่เคยมีแม้แต่อิสระเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาอันวิดาเขาก็จะคอยบงการและสั่งให้ฉันทำนู่นทำนี่ ให้คอยเป็นเบสรับใช้เธอบนเรือลำนี้ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นลูฟี่ก็เลยพูดบอกกับโคบี้ไปว่านายก็ดูอย่างฉันสิฉันก็เลือกที่กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองและตอนนี้ฉันก็กำลังออกตามหาวันพีซมหาสมบัติของโกโรเจอร์และฉันก็กำลังจะออกเดินทางเพื่อมุ่งหน้าไปสู่แกนไลน์สุสานของโจรสลัดที่ไม่เคยมีใครหาพบและพอทางด้านกัปตันอวิดารู้ว่าเรือของเธอนั้นก็มีผู้บุกรุกและพอลูฟี่เห็นว่าอวิดาเธอก็พยายามพูดข่มขู่ทางด้านโคบี้ เขาก็เลยพูดบอกอวิดาไป ว่าเธอมันก็ทั้งโหดเหี้ยมและก็ใจร้ายกับลูกเรือยิ่งนักซึ่งนั่นมันจึงทำให้เจ๊โหดอย่างอันวิดาเธอก็ถึงกับปรี๊แตกก่อนที่จะใช้กระบองฟาดใส่ทางด้านลูฟี่ ซึ่งนั่นมันจึงทำให้ทุกคนที่อยู่ในเรือลำนี้ต่างก็ได้รู้ว่าไม่ว่าจะอาวุธไหนๆแม้กระทั่งปืนมันก็ไม่สามารถทำอะไรลูฟี่ได้เลยแล้วพอทางด้านลูฟี่โชว์พลังมนุษย์ยางยืดเด้งดึงพร้อมกับโชว์ท่าไม้ตายของเขานั่นก็คือหมัดปืนยางยืดพร้อมกับชกใส่หน้าของอวิดาอย่างเต็มแรง จนตัวของเธอนั้นก็ต้องลอยกระเด็นออกไปจากเรือลำนี้แบบไกลสุดลูกหูลูกตาและภาพก็ตัดมาที่เกาะแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าซิกซีซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็มีนักล่าค่าหัวโจรสลัดที่เป็นสุดยอดนักดาบที่ชื่อว่าโลโลโนอาโซโรก่อนที่ชายคนหนึ่งที่ชื่อวิตเตอร์เซเว่นเขาจะเดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกกับโซโลไปว่าฉันก็เป็นตัวแทนขององค์กรที่ชื่อบาล็อกเวิร์กซึ่งพวกเขาก็สนใจในทักษะดาบของนายและก็อยากให้ฉันพานายให้เข้าร่วมทีมแต่พอทางด้านโซโลเขาก็ไม่เอาด้วยจึงทำให้ทางด้านมิสเตอร์เซเว่นกับโซโรต่างก็เปิดฉากบู๊ต่อสู้กันและเพียงเวลาแค่พริบตาโซโลเขาก็สามารถจัดการปิดจ็อบชายคนนี้จนตัวของเขาก็ต้องขาดครึ่งและตายในที่สุดและหลังที่ลูฟี่เขาช่วยหนุ่มแว่นอย่างโคบี้ให้รอดพ้นและเป็นอิสระก่อนที่ช่วยกันพายเรือออกมาและพอโคบี้พูดถามกับเขาว่านายทำแบบนั้นได้ยังไงกันจึงทำให้ลูฟี่ก็ตัดสินใจที่เล่าเรื่องราวในอดีตของเขาให้กับทางด้านโคบี้ฟัง ว่าตอนที่เขาก็ยังอยู่หมู่บ้านปูชาสมัยที่เขายังเป็นเด็กเขาก็คิดอยากจะเป็นโจรสลัดเหมือนกับทางด้านแชงกัปตันเรือโจรสลัดที่อยู่หมู่บ้านนี้และหลังจากที่แชงร่องเรือกลับมาถึงที่ปูชา ทางด้านลูฟี่เขาก็พูดบอกกับแชงไป ว่าตอนนี้เขาก็โตและก็โหดพอที่เป็นลูกเรือของเรือโจรสลัดลำนี้แล้วก่อนที่ปีนขึ้นมาที่สูงพร้อมกับพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าว่าตัวของเขาก็พร้อมแล้วและก็เจ๋งกว่าที่ทุกคนคิดซึ่งนั่นมันเลยทำให้ตัวของเขาก็เลยมีรอยแผลเป็นมาจนถึงปัจจุบันและด้วยความซนของเขาในตอนนั้นเขาก็ดันไปเปิดกล่องของแชงก่อนที่หยิบผลไม้บางอย่างที่อยู่ด้านในนั้นออกมากินก่อนที่ตัวของฉันจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันกินเข้าไปในตอนนั้นมันก็คือผลปีศาจที่ชื่อว่าโกมุโกมุและนั่นมันจึงทำให้ร่างกายของฉันก็เลยกลายสภาพเป็นยางยืดได้อย่างที่นายเห็น และหลังที่พวกเขาสองคนตัดสินใจที่ออกเดินทางที่ฐานทัพเรือที่อยู่ใกล้ที่สุด ส่วนทางด้านลูฟี่เขาก็คิดที่จะไปเอาแผนที่ที่เดินทางไปที่แกนไลน์ส่วนตัวของโคบี้นั้นเขาก็อยากจะเดินทางไปทำตามความฝันซึ่งนั่นก็คือการเป็นทหารเรือและมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้มีเพียงแต่ลูฟี่คนเดียวเท่านั้นแต่มันกลับมีโจรสาวสวยที่มีผมสีแดงที่ชื่อว่านามิที่ตอนนี้เธอก็กำลังออกตามหาแผนที่เพื่อออกตามล่าสมบัติด้วยเช่นเดียวกันและหลังที่พวกเขาต่างก็ร่องเรือจนเดินทางมาถึงที่เชลทาวน์ฐานทัพเรือภาคที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ซึ่งที่หน้าทางเข้าของเมืองนี้มันก็เต็มไปด้วยประกาศจับราคาหัวของเหล่าบรรดาโจรสลัดต่างๆที่แปะเรียงรายเต็มหน้าประตูทางเข้าไปหมด และหลังที่ลูฟี่กับโคบี้ต่างก็กำลังเข้าไปโซยอาหารที่ด้านในบาร์พวกเขาก็ได้เจอกับโซโรที่กำลังลากร่างของมิสเตอร์เซเว่นเข้ามาที่ด้านในร้านและพอพวกเขาเห็นว่าชายผมทองที่เป็นลูกชายของด้านผู้พันมอร์แกนคนที่คุมฐานทัพเรือแห่งนี้ต่างก็กำลังวางอำนาจใส่เด็กสาวคนหนึ่งที่อยู่ด้านในร้านจึงทำให้ด้านโซโลเขาก็เลยคิดสั่งสอนพวกทหารเรือพวกนี้โดยที่ตัวเขานั้นก็ไม่ต้องทำการชักดาบออกจากฝักด้วยซ้ำและหลังที่โซโลได้เจอกับผู้พันมอร์แกนทางด้านมอร์แกนก็เลยพูดบอกกับโซโลไปว่าถ้าหากนายอยากได้รับเงินค่าหัวแล้วล่ะก็นายก็ต้องยอมรับโทษยอมถูกตรึงอยู่ที่ลานกว้างหนาถึงเจ็ดวันโทษฐานที่นายนั้นก็อัดลูกน้องของฉันสเละเทะและหลังที่โซโลถูกจับมาแขวนรับโทษอยู่ที่ลานกว้างและพอเขาเห็นว่าลูกชายที่ไม่เอาไหนของมอร์แกนก็เอาดาบของเขาชักออกมาแกว่งเล่นแถมก็ยังพูดบอกกับโซโลอีกว่าแกคิดหรอว่าพ่อของฉันจะปล่อยให้แกออกไปจากที่นี่ได้และหลังที่ลูฟี่ได้เจอหน้ากับโซโลอีกครั้งด้วยการที่เขาก็ชื่นชอบทักษะการใช้ดาบของโซโลแถมทางด้านโซโลเขาก็ยังเป็นคนดีพยายามปกป้องเด็กสาวในร้านอาหารจึงทำให้ลูฟี่นั้นก็ตัดสินใจที่แก้มัดเชือกกับโซโลก่อนที่ตัวของเขาจะรีบไปตามหาแผนที่ต่อและหลังที่เขาเข้ามาที่ด้านในและได้เจอกับนามิที่ตอนนี้เธอก็กำลังปลอมตัวเป็นทหารเรือและก็กำลังตามหาแผนที่แกนไลน์อยู่เช่นเดียวกัน และหลังที่โซโลสามารถหลุดออกมาได้เขาก็รีบไปเอาดาบของเขาคืนโดยการฝากทิ้งรอยแค้นเอาไว้พร้อมกับทำการตัดผมของลูกชายของมอร์แกนเอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่าคิดเอาดาบที่เขารัก ออกไปเล่นอีกเป็นอันขาดและหลังที่ลูฟี่กับนามิช่วยกันหาตู้เซฟที่เก็บแผนที่แกนไลน์เอาไว้และพอด้านมอร์แกนเขารู้ทัน จึงทำให้ลูฟี่เขาก็ไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจใช้พลังมนุษย์ยางยืดของเขาทำการหยิบตู้เซฟของมอร์แกนออกมาและพอด้านโซโลเห็นว่าทั้งลูฟี่กับนามิก็กำลังถูกพวกกองทหารของผู้พันมอร์แกนลุมจึงทำให้เขาตัดสินใจที่คิดจะขอแจมเข้ามาช่วยก่อนที่ถึงคิวที่เขานั้นต้องทำการต่อสู้กับมือขวานอย่างทางด้านผู้พันมอร์แกน และหลังที่พวกเขาทั้งสามต่างก็ร่วมด้วยช่วยกัน และพอทางด้านลูฟี่ได้โอกาสเหมาะเขาก็ทำการตะโกนจนสุดเสียงและเลือกใช้ท่าไม้ตายที่เรียกว่าแส้ยางยืดก่อนที่ทำการเตะทางด้านผู้พันมอร์แกนอย่างเต็มแรงและสามารถล้มทางด้านมือขวานได้สำเร็จ และหลังจากนั้นในขณะที่พวกเขาทั้งสามก็กำลังช่วยกันขนตู้เซฟกลับมาขึ้นเรือที่นามินั้นเพิ่งขโมยมาทันใดนั้นทางด้านลูกชายของมอร์แกนเขาก็โผล่มาพร้อมกับทรงผมสุดอัปลักษณ์แต่ทางด้านโคบี้เขาก็ไม่ยอมปล่อยให้พูดมากก่อนที่ตัดสินใจสาวมาชกหน้าของเขาจนหมดสติไป และเขาก็ยังพูดบอกกับลูฟี่อีกว่าครั้งนี้ผมก็จะไม่ไปกับคุณ เพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเองจะได้มีโอกาสเลือกและผมก็เลือกแล้วที่อยากจะเลือกเป็นทหารเรือเพื่อจะได้ช่วยเหลือคนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก่อนที่ตัวเขาจะพูดล่ำลาบอกลาทางด้านลูฟี่โซโลและก็นามิก่อนที่เรือกับพวกเขาจะล่องออกสู่นอกทะเลและหลังจากที่ข่าวการปล้นแผนที่นี้รู้ไปถึงหูของชายคนหนึ่งเขาตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางการเดินเรือเพื่อจะไปตามสืบเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ด้วยตัวของเขาเองและตอนที่หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่สองซึ่งหลังที่ลูฟี่รู้ว่าตัวของเขาก็มีร่างกายที่ยืดได้มันก็เลยทำให้ตัวของเขาก็ยิ่งมั่นใจว่าสักวันหนึ่งเขาก็ต้องได้เป็นราชาโจรสลัดเป็นแน่ และพอเขารู้ว่าแชงก็กำลังจะออกไปตามหาวันพีชและก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกไหมมันก็เลยทำให้ตัวของลูฟี่ในตอนนั้นเขาก็ถึงกับเศร้า และภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันหลังที่พวกเขาทั้งสามต่างก็ล่องเรือออกไปได้สักพักในที่สุดทางด้านนามิเธอก็สามารถปลดล็อกตู้เซฟได้ก่อนที่พวกเขาจะพบว่าที่ด้านในนี้มันก็มีแผนที่ที่มันก็เป็นเส้นทางไปแกนไลน์และทางด้านนามิเธอก็เลยพูดเล่าให้พวกเขาฟังว่านอกจากอีสต์บลูนอร์ทบลูเวสและก็เซาท์แล้ว มันก็ยังมีพื้นที่ที่ตัดผ่านพื้นที่ตรงกลางที่เรียกว่าแกลนไลน์ที่มันก็เป็นทะเลพิเศษที่แยกตัวออกมาและเต็มไปด้วยเกาะใหญ่ๆที่เต็มไปด้วยความอันตรายเพราะทุกคนต่างก็คิดว่าสถานที่แห่งนั้นมันก็จะมีขุมทรัพย์ของกัปตันโรเจอร์อยู่เป็นแน่และเท่านั้นเองพอพวกเขาพบว่ามันก็กำลังมีใครบางคนที่ทำการสร้างควันยาสลบให้พวกเขานั้นสูดดมเข้าไปซึ่งรู้แบบนี้มันจะทำให้ลูฟี่ก็ตัดสินใจที่คิดจะกลืนกระบอกแผนที่ลงไปในคอของเขาก่อนที่พวกเขาทั้งสามก็จะหมดสติไปและพอพวกเขาฟื้นตื่นขึ้นพวกเขาก็ได้พบกับพวกของโจรสลัดที่มีชื่อว่าตัวตลกบากี้ก่อนที่ทางด้านบากี้นั้นจะพูดบอกกับลูฟี่ไปว่าที่ฉันจับตัวพวกแกมาที่นี่มันก็เป็นเพราะว่าฉันก็ต้องการแผนที่แกนไลน์และสายข่าวของฉันก็แจ้งข่าวมาว่าพวกแกทั้งสามนี่แหละก็ได้ขโมยตัดหน้าชิงมันไปจากฉันก่อนที่ทางด้านโซโลจะพูดบอกกับพวกเหล่าบรรดาโจรสลัดทุกคนที่อยู่ในเกาะแห่งนี้ว่าหากแกทุกคนยอมวางอาวุธลงตอนนี้ฉันก็อาจจะไว้ชีวิตพวกแก และพอทางด้านบากี้รู้ว่าลูฟี่เขาก็มีร่างกายที่ยืดได้แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าตัวตลกอย่างบากี้นั้นเขาก็จะไม่รู้สึกตกใจในสิ่งที่เขาเห็นได้อย่างใดก่อนที่สั่งให้ลูกน้องของเขาที่มันก็มีจำนวนเยอะมากกว่าทำการจับตัวโซโลกับทางด้านนามิเอาไปขังเอาไว้ก่อนที่ทำการขึงร่างลูฟี่ทั้งแขนทั้งขาและพอทางด้านบากี้ดันหยิบหมวกของลูฟี่ที่เขาก็ห่วงนักห่วงหนาหยิบมันออกไปเล่นก่อนที่พูดถึงเพื่อนเก่าของเขาอย่างแชง และพอลูฟี่เห็นว่าตัวตลกบากี้เขาก็กำลังจะทำร้ายหนุ่มน้อยที่กลุ่มของบากี้นั้นก็จับพวกเขาเอามาเป็นตัวประกัน มันทำให้ลูฟี่เขาก็เหลืออดก่อนที่หลุดออกมาจากเครื่องตรึงของบากี้พร้อมกับใช้หมัดยางยืดสาวมาชกหน้าบากี้จนเต็มแรงแต่นั่นมันยังทำให้ตัวของลูฟี่เขาก็รู้ว่าบากี้นั้นเขาก็ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเพราะหลังที่หัวของเขามันก็หลุดออกไปแต่ทว่ามันก็กลับสามารถเคลื่อนที่กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมได้ก่อนที่บากี้จะพูดบอกกับลูฟี่ว่ามันก็ไม่ใช่เพียงนายคนเดียวหรอกนะที่กินผลปีศาจเข้าไป ตัวของฉันก็กินบาละบาละเข้าไปเหมือนกัน ซึ่งนั่นมันจะทำให้ร่างกายของฉันก็เลยสามารถกลับมารวมร่างได้ทุกครั้งก่อนที่ตัวของเขาจะใช้มุกเก่าที่มันก็เป็นระเบิดขวานยาสลบจนทำให้ตัวของลูฟี่นั้นก็ล้มหมดสติไปและพาก็ตัดกลับมาที่เชลทาวหลังที่โคบี้ได้ทำการสมัครมาเป็นทหารเรือหน้าใหม่ เขาก็ได้เจอกับพลเรือกราฟวีรบุรุษกองทัพเรือชายผู้ที่สามารถจับกุมโกโรเจอร์ราชาจอมโจรสลัดได้ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่ากราฟเขาก็จะถูกใจโคบี้ตั้งแต่แรกเห็นก่อนที่เรียกให้เขาเข้ามาพูดคุยเป็นการส่วนตัวและพอเขารู้ว่าทุกอย่างที่โคบี้เล่ามันก็คือเรื่องจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เคยทำงานเป็นเด็กฝึกในเรื่องโจรสลัดและอีกทั้งเขาก็ยังได้รับการช่วยเหลือจากโจรสลัดหมวกฟางอย่างลูฟี่มันจึงทำให้ตัวของกราฟเขาก็เลยถูกใจในตัวของโคบี้ยิ่งนัก และหลังที่บากี้จับตัวของลูฟี่เอามาขังไว้ที่ด้านในตู้กระจกพร้อมกับค่อยๆปล่อยน้ำใส่เข้าไปในตู้มันจึงทำให้ลูฟี่นั้นก็เลยย้อนนึกถึงช่วงเวลาในวัยเด็กที่เขาก็เคยถูกโจรสลัดคนหนึ่งจับตัวของเขาไปกลางทะเลและทันใดนั้นจู่ๆเหมือนก็มีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์โผล่ขึ้นมาจากน้ำพร้อมกับหม่ำโจรสลัดชั่วคนนี้จนหายลงไปใต้น้ำและทันทีที่แชงค์มาถึงเขาก็ได้ช่วยชีวิตของลูฟี่เอาไว้ก่อนที่เขาจะประจันหน้ากับสัตว์ประหลาดตัวนี้พร้อมกับไล่มันให้ถอยหนีกลับไปแต่นั่นมันก็เลยทำให้ตัวของแชงค์เขาก็เลยต้องเสียแขนซ้ายไปข้างหนึ่ง และภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันซึ่งหลังที่นามิสามารถสะเดาะกลอนพร้อมกับช่วยโซโลมาได้สำเร็จแล้วพวกเขาต่างก็ไม่รอช้ารีบเข้ามาช่วยลูฟี่ที่กำลังจมน้ำตายและหลังที่พวกทั้งสามคนกลับมาช่วยกันได้อีกครั้ง แต่ทว่าร่างของตัวตลกบากี้ที่มันก็สามารถแยกชิ้นส่วนได้มันก็ต้องทำให้พวกเขาต้องลำบากคูณสองแต่โดยความฉลาดของพวกเขาที่สามารถช่วยกันจับชิ้นส่วนของบากี้แยกออกมาใส่กล่องต่างๆที่พวกเขาได้เตรียมเอาไว้พร้อมกับทำการปิดล็อกมันเอาไว้อย่างแน่นหนาจนตัวของบากี้เหลือแค่หัวแขนและก็เท้าเท่านั้นก่อนที่ลูฟี่จะตัดสินใจใช้พลังบาซูก้ายางยืดอัดร่างตัวจิ๋วของบากี้จนลอยกระเด็นออกจากเต็นท์นี้ไป และหลังจากนั้นผู้คนทั้งสามต่างก็ช่วยกันปล่อยตัวประกันที่เป็นพวกชาวบ้านที่อยู่ภายในเมืองแห่งนี้พร้อมกับคืนความสงบสุขให้กับพวกเขาทุกคน และภาพก็ตัดกลับมาที่เชลทาวซึ่งพอทางด้านกราฟรู้ว่าทางด้านผู้พันมอร์แกนเขาก็อ่อนหัดและก็ไม่สามารถปกป้องแผนที่ที่สำคัญอย่างทางด้านแผนที่แกรนไดเอาไว้ได้เขาก็เลยตัดสินใจที่จับผู้พันมอร์แกนมัดเอาไว้ที่ลานกว้างเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างและหลังที่ลูฟี่นามิและก็โซโรพวกทั้งสามก็กำลังออกเดินทางกันต่อซึ่งนั่นมันจะทำให้ลูฟี่เขาก็เลยย้อนคิดถึงช่วงเวลาความทรงจำของเขากับทางด้านแชงตอนที่แชงก็ได้มอบหมวกฟางหมวกใบเก่งให้กับตัวของเขาเพื่อให้มันก็เป็นตัวแทน ตอนที่ตัวของเขาก็กำลังออกตามล่าวันพีช และตอนที่สองก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วล่ะก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ